เมืองสีฟ้ากลางทะเลทราย ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองแห่งราชาในรัฐราชสถาน เมืองแห่งมนต์เสน่ห์ที่ร้อนแรงมากกว่าดวงอาทิตย์ เหมือนหลุดไปในฉากหนังรักบอลิวูดภายใต้แสงแดดร้อนระอุของทะเลทราย กลับรู้สึกเย็นตาด้วยอัญมณีสีฟ้า มาร่วมเดินทางย้อนอดีตไปกับเราในเมือง Jodhpur
สวัสดีในเมือง Jodhpur นะคะ เราก็วาร์ปมาที่เมือง Jodhpur ก็อยู่ห่างจากเมืองชัยปุระของเราประมาณ ถ้าขับรถนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ ห้า ชั่วโมงนะ อินเดียนะคะเป็นประเทศที่ใหญ่โตมาก ถ้าเที่ยวเดือนหนึ่งก็ไม่หมดนะ เมืองชัยปุระของเราเป็นเมืองสีชมพูใช่ไหม แต่เมือง Jodhpur ของเราก็จะเป็นเมืองสีฟ้านะ เราจะพาทุกคนไปดูหมู่บ้านสีฟ้ากัน แล้วก็มีอะไรต่างๆมากมาย มีป้อมปราการด้วยนะ เหมือนทุกๆเมืองของเขาว่าจะมีป้อมปราการประจำอยู่ที่นั่น ก็เรามาดูความสวยงามของเมือง Jodhpur กันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง และโรงแรมที่เรามาเข้าพักใน Jodhpur นะคะ ชื่อว่าโรงแรมการิฮาเวรีนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ใน description ด้านล่าง และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ ไปประจนภัยที่เมือง Jodhpur กันได้เลยค่ะ เราก็กำลังเดินไปพาเชเทีย The Blue City นะคะ ก็เป็นเมืองสีฟ้า เราก็จะโชว์ทุกคนกับเมืองที่มีผู้อาศัยอยู่จริงๆนะ เดี๋ยวก่อนรถเยอะมาก <laughs> วุ่นวายนิดนึง แต่ไม่เป็นไรเนาะ อันนี้มันก็เป็น part of holiday เพราะว่าเนี่ยคนเยอะ รถเยอะ มันกว้างใหญ่มากทุกคน เราไม่รู้ว่าจะเดินไปไหน เพราะว่าตอกซอกซอยเยอะมาก แล้วก็กราฟฟิตี้ก็คือทั่วทุกซอยทุกมุมเลยนะจ๊ะ แล้วก็ตามข้างทางก็จะมีศาลนะคะ แบบศาลเทพอะไรอย่างเงี้ย เทพพระพิฆเนศพระวิษณุ พระแม่อุมา เยอะแยะเต็มไปหมด God of Fertility นะคะ ก็เป็นเทพเจ้าแห่งการตั้งครรภ์น่ะ เหมือนมาขอพรเพื่อให้มีลูกกันนะคะ <laughs> ซึ่งในประเทศไทยอ่ะ ในประเทศไทยก็มีนะ แต่เราไม่มีความรู้ว่าเป็นที่ไหนนะจ๊ะ แต่ที่อินเดียก็มีที่นี่นะคะ Jodhpur กาเนช อันนี้เขาก็สามารถใช้น้ำนะคะ เปิดน้ำสาธารณะได้ แต่เราไม่รู้ว่าเขาเปิดยังไงนะ อืม ก็เป็นจุดกึ่งกลางระหว่างเมืองนะคะ จะมีน้ำสาสาธารณะจุอย่างเงี้ยเต็มเลย น้องเล่นกันเหรอคะ น้องเล่นกันเหรอคะ อ๋อ ตัวน้อย ตัวน้อย <laughs> จริง <laughs> น่ารักอ่ะ จริงจริงจริง <laughs> มานี่มา มาเถอะ มาเยี่ยว มาเยี่ยว อ๋อน่ารักอ่ะ ไปกรุงเทพไหมจ๊ะ น้องไปกรุงเทพไหม ระวังรถนะ ดูดิ น่ารัก อ๋อ ดูเจอไอตัวน้อยอีกแล้วว่ากลัวโดนรถชนมากเลยอ่ะเพราะรถมอไซค์เยอะมาก ระวังรถนะหนู
เมือง Jodhpur ก็จะมีฉายานามว่า The Blue City หรือ The Blue Heaven เนื่องจากบ้านเมืองจำนวนมากในย่านเมืองเก่าที่เรากำลังเดินอยู่ตรงนี้นะคะ จะทาด้วยสีฟ้าเพื่อสะท้อนแสงแดดและลดความร้อน เป็นอีกหนึ่งเมืองที่เต็มไปด้วยศิลปะที่อยู่ในทั่วทุกมุมเมือง จะมีกราฟฟิตี้หรือภาพเขียนฝาผนังอยู่ทั่วทุกซอยเลยนะคะ สายคอนเทนต์สายถ่ายรูปต้องไม่พลาด เมือง Jodhpur ในฤดูร้อนสามารถร้อนได้เกิน สี่สิบ องศา เมือง Jodhpur ตั้งอยู่ในทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของอินเดีย ใกล้กับทะเลทรายทาร์เนื่องจากเหตุผลนี้จึงทำให้เมือง Jodhpur มีอากาศร้อน แห้งและมีแดดจัดเกือบตลอดทั้งปี
นี่ก็เป็น Pachetia Hills Entrance นะคะ ก็เป็นทางเข้าหลักเลยนะของ Blue City นี่ก็ดูสิ ดูตึกรอบๆนะจ๊ะ ก็สีฟ้าหมดเลย แล้วเราก็จะเห็น fort ข้างบนนะ วิววิวดูดีไหม ก็ระหว่างทางก็จะมีร้านขายของมากมาย แต่ตอนนี้แบบว่าคนเหมือนเขาร้อนกันนะคนก็เลยยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่
ถ้าเราเลี้ยวขวาเราสามารถขึ้นไปบนป้อมปราการได้เลย แต่เราจะไปทางซ้ายเพื่อไปถ่ายรูปกัน ทุกคนที่เข้ามาเยี่ยมเยือนในเมือง Jodhpur ก็ต้องมาที่พาเชเทียฮิลเป็นอันดับแรกนะคะ ถ้าไม่มาถือว่ามาไม่ถึงในนครสีฟ้าแห่งนี้
สีฟ้ามาก
ที่นี่ก็จะเป็นจุดแลนด์มาร์คหลักสำหรับสายคอนเทนต์เลยนะคะ มาถ่ายรูปตรงขั้นบันไดหรือจะมาแต่งหน้าสไตล์อินเดียหรือจะมา paint เฮนน่าเขาก็มีให้บริการนะคะ นี่ไม่ใช่แค่สถานที่ถ่ายรูปแต่มีชาวบ้านอยู่จริงๆก็มาพูดคุยหรืออุดหนุนบริการของชาวบ้านก็ได้นะคะ ชาวบ้านคือเป็นมิตรมาก Jodhpur เคยเป็นเมืองของชนชั้นวรรณะพราหมณ์ทาสีฟ้าเพื่อไม่ใช่ลดความร้อนเท่านั้น แต่สีฟ้าเป็นสีที่แสดงสถานะของพราหมณ์พาเชเทียฮิลไม่ได้มีแค่ตอกซอกซอยอย่างนี้เท่านั้นนะคะ เราสามารถขึ้นไปชมวิวใกล้ๆกับป้อมปราการ ชมวิวหมู่บ้านสีฟ้าในพระอาทิตย์ขึ้นหรือพระอาทิตย์ตกคือฟินสุด ข้อควรระวังไม่ว่าเมืองจะสวยงามแค่ไหน แต่ชาวบ้านที่นี่ขับรถเร็ว และก็ยังมีกลิ่นไม่พึงประสงค์ และชาวบ้านที่นี่ยังใช้ซอกมุมตึกเป็นที่ทิ้งขยะ เป็นสาเหตุกลิ่นไม่พึงประสงค์ที่เราเพิ่งพูดไปเนี่ยแหละค่ะ
ที่นี่เขาก็มี step well ด้วยนะคะ เป็นหนึ่งในสถานที่ที่มีชื่อเสียงของเมือง Jodhpur นะคะ และทุกคนก็ต้องมาเยี่ยมนะ ถ้ามา Jodhpur แล้วก็ไม่มาเยี่ยม step well นี้ก็ถือว่ามาไม่ถึงนะคะ เราจะทิ้งชื่อไว้ด้านล่างนะคะ เพราะว่าเราอะ pronounce ชื่อเขาไม่ถูก เดี๋ยวมาดูกันเลย ตอนนี้แดด แดดอลังมากพานามีนา step well ของเมืองชัยปุระ เราต้องจ่าย ห้าพัน รูปีใช่ไหม แต่ที่นี่ฟรีนะคะ เดินเดินไปได้เลย เดินลงไปได้เลย ฟรีนะจ๊ะ ไม่ต้องจ่าย ห้าพัน รูปี
Stepwell ทูจิคาจาลาบาฟติหรือเป็นที่รู้จักกันในชื่อเทอร์จิ Stepwell ถูกสร้างในปีคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ สร้างขึ้นเพื่อเป็นแหล่งน้ำสาธารณะของประชาชน มีความลึกประมาณ สามร้อย ฟุตหรือ เก้าสิบ เมตร สร้างขึ้นจากหินทรายแดง ผนังของ Stepwell ประดับด้วยการแกะสลักรูปช้างเต้นรำ สิงโต วัว และเทพในศาสนาฮินดู การออกแบบนี้สะท้อนให้เห็นศิลปะและวัฒนธรรมของรัฐราชสถานในยุคนั้น ในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบ Stepwell นี้ตกอยู่ในสภาพที่ทรุดโทรม หลังจากนั้นได้มีองค์กรมาช่วยกันบูรณะใช้เวลานานถึง สาม ปี
บ่อน้ำนี้นะคะ มีทั้งน้องปลา น้องเต่าเลยนะ แล้วก็คนอินเดียเขาสามารถลงมาเล่นน้ำที่นี่ได้นะคะ ตอนเย็นอ่ะเราเห็นวัยรุ่นอินเดียลงมาเล่นน้ำที่นี่เพื่อคลายร้อนนะ ตอนนี้อากาศมันก็ร้อน เขาน่าจะลงมาเล่นน้ำตอนนี้นะ แต่เขาลงมาเล่นตอนเย็นเท่านั้นเอง นี่นะ เขาก็ให้อาหารปลากันนะ ข้างบนน่ะ ให้อาหารปลา ให้อาหารเต่านะจ๊ะ สำหรับ stepwell ที่นี่นะคะ จะแตกต่างจากที่เมืองชัยปุระนะคะ เพราะว่าเมืองชัยปุระนี่จะมีนักท่องเที่ยวเยอะมากมาย แต่ที่นี่รู้สึกว่าจะเป็นชาว local มากกว่านะ ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมาเท่าไหร่ แต่ก็จะมีแค่เป็นตอนเย็นหรือว่าตอนเช้า แต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ Jodhpur ก็เป็นหนึ่งในเมืองที่น่าเที่ยวนะ แต่นักท่องเที่ยวท่านอื่นน่ะ จะเลือกเมืองชัยปุระมากกว่า โอ้ อ่ะเราบอกทุกคนว่าตอนเย็นใช่ไหม แต่ตอนนี้เขาก็มาดับร้อนเหมือนกันนะ หอมแดง คนอินเดียกินหอมแดงเก่งมาก ไม่ใช่แค่หอมแดงนะ หอมหัวใหญ่อะ Hi, namaste. Wow, so good. Beautiful. แล้วเขาก็มี antique shop เยอะมากเลยนะคะ ขายของเก่า ประเทศอินเดียเป็นประเทศแห่งศิลปะจริงๆนะคะ เพราะว่าศิลปะจะอยู่ทุกที่ทุกมุมเลย สวยอะ และตอนนี้เราอยู่ที่ซาดามาร์เก็ตนะคะ ถ้าออกเสียงผิดต้องขออภัยนะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเดินชมตลาดกันว่าเป็นยังไง แต่ก็รอบๆนี้นะคะ ก็อย่างที่ทุกคนรู้ก็อินเดียก็ คนเยอะมาก แล้วก็มีความวุ่นวายมาก แต่ก็ไม่วุ่นวายเท่าชัยปุระนะ เดี๋ยวไปดูกัน อาจจะเสียงดังนะจ๊ะ เสียงดังเหมือนเมืองชัยปุระ สำหรับใครที่เป็นโรคเครียดหรือว่ามีความเครียดความกังวลนะ เราไม่แนะนำให้มาอินเดียนะคะ เพราะว่าดูจากวิดีโอเรา ดูจากความวุ่นวาย ดูจากเสียงแตรที่บีบนะ ทำให้เครียดมากกว่าเดิม นี่ก็เป็นหอนาฬิกาประจำซาดามาร์เก็ตนะคะ ก็จะอยู่ระหว่างกลาง market ของเขาเลยนาย เมือง Jodhpur นะ โอ้ วุ่นวายนิดนึง วุ่นวายนิดนึง ไม่นิดละละ เรารู้สึกว่า คนอินเดีย friendly มาก มีความเป็นกันเองนะ แต่ขายของเก่งมากเลย แล้วเหมือนเขาชอบเสียงอะ ดูจากบีบแตรนะเจอ ingredient ว้าว อ๋อ thank you อืม so nice smell very nice
We make for biryani.
เขาจะให้เราดมอันนี้ และเขาบอกว่าต้องดมแบบว่าค่อยๆดมนะ เพราะว่ามันแรงมากเลย
Slowly, huh? Slowly.
โอเค ว้าว so minty อุ้ยมันเย็นมากเลยอะทุก คน
In the sometime, if you close in the nose,
Yeah
stomach, gas, digestion,
นะ นะฮะ
you drink this tea.
อ๋อ nice อันนั้นหอมมากเลยอ่ะ เย็นๆน่ะ แล้วเขาบอกว่าเราสามารถ ถ้าเรามีแบบว่า digestion ไม่ดีใช่ไหม ก็คือระบบย่อยอาหารไม่ดีเราสามารถ เราสามารถชง tea อันนั้นได้เลยนะ ชงชาอันนั้นแล้วก็กินอะระบบย่อยก็จะดีขึ้น How many kind of tea you got?
I sell twenty-five different tea.
twenty-five different tea. Wow. อันนี้นะจะเป็น เอ่อชาฝรั่งนะ ฝรั่งที่เขาฝรั่งขี้นกไปอย่างเงี้ย ถ้าที่เมืองไทย ว้าว แต่หอมมากเลย โอ้ หอมแบบ หอมแบบหวานๆ อันนี้คือวานิลานะคะ ที่เขาปลูกในอินเดียเลยนะ ดูสิ โอ้ smell very nice, smell sweet.
I sell one piece two hundred rupees.
One piece two hundred rupee
two hundred rupees.
ก็คือหนึ่งชิ้นนะคะหนึ่งชิ้นก็ สองร้อยรูปีนะ ว้าว ตรงนี้นะคะ เขาก็มีขายผ้าซาลองผ้าสาลีด้วยนะ ก็เยอะแยะทั่วไปนะคะ เพราะว่าคนอินเดียเขาใส่ผ้าสาลีเป็นประจำอยู่แล้วอะ <coughs> เครื่องเทศกลิ่นเครื่องเทศทำให้เราสำลัก โอ้ตายละ วันนี้จามไปหลายทีแล้วจ้า ตอนนี้เราก็อยู่ที่จัสวันทาดานะคะ ก็เป็นพระราชวังที่พระมหากษัตริย์ของอินเดียอยู่ที่นี่กันหลายพระองค์ แล้วก็สิ้นพระชนม์หลายพระองค์ที่นี่นะคะ ก็เหมือนเป็นคล้ายๆสุสาน คล้ายๆเป็นทั้งสุสานแล้วก็พระราชวังของคิงหลายๆคน
จัชวันทาดาก็จะเป็นอนุสรณ์สถานหินอ่อนสีขาว สร้างขึ้นในปี คศ หนึ่ง พันแปดร้อยเก้าสิบเก้า โดยมหาราชาสดาสิงห์ โดยสร้างเพื่อรำลึกพระราชบิดาของพระองค์ คือมหาราชาจัสวันสิงห์ที่สอง ซึ่งเป็นผู้ปกครองที่ได้รับการเคารพอย่างสูงในเมืองมาวาเป็นอีกหนึ่งชื่อของเขต Jodhpur ใช้หินอ่อนสีขาวจากมากรานาเป็นแหล่งเดียวกับที่ใช้สร้างทัชมาฮาลซึ่งมีคุณสมบัติทำให้สะท้อนแสงอาทิตย์ให้ดูเปล่งประกายในยามเช้า ข้างในอนุสรณ์สถานจะมีทั้งภาพวาดและรูปถ่ายของพระมหากษัตริย์หลาย ๆ พระองค์จากเมืองมาวออนุสรณ์สถานนี้ใช้เป็นสถานที่ฌาปนกิจของราชวงศ์ราซอซึ่งเป็นพระราชวงศ์ที่มีบทบาทสำคัญในรัฐราชสถาน
Good morning ใน Jodhpur นะคะ อันนี้เราก็อยู่ที่เมฮากาฟอร์ตนะ ยังไม่ได้เวลาเข้าไปนะคะ ประมาณอีก ยี่สิบ นาทีถึงจะเปิด แต่เราก็อยากขึ้นมาก่อนนะ เพื่อจะมาดูวิวรอบๆนะคะ ไปดูกันว่าข้างในจะอลังการแค่ไหน ข้างนอกก็อลังการขนาดนี้แล้วนะ ข้างในก็ต้องอลังการแน่นอนอยู่แล้ว เราก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่าเข้าก็ แปดร้อย รูปีนะ ประมาณ สามร้อยสิบสอง บาทนะ ก็มาดูกันว่ามันจะคุ้มกับค่าเข้าไหม ชอบตรงเนี้ย หน้าต่างตรงเนี้ย หน้าต่างจะคล้ายๆกันเลย มีหน้าต่างคล้ายๆกัน ประตูคล้ายๆกัน แล้วก็ป้อมปราการก็คล้ายๆกัน Toothbrush อุ้ยต้นต้นแปรงสีฟัน เราเพิ่งเคยเห็นต้นแปรงสีฟันนะทุกคน นี่นะจ๊ะ เขาก็จะเอาลำต้นน่ะ เหมือนกิ่งข่อย กิ่งข่อยที่เขามาใช้สีฟันนะนะ โอ้ย อยากลองอ่ะ <laughs> จะรสชาติยังไง จะมีรสชาติไหม จะเป็นต้นอย่างนี้ ไม่เคยเห็นมาก่อน คนอินเดียยังใช้อยู่ไหม แบบไอ้ต้นแปรงสีฟันอ่ะ ใหญ่โตอลังการ เราไม่รู้ว่าเราจะเริ่มตรงไหนก่อนอ่ะได้ขึ้นไปข้างบนไหม ก็มาดูกันนะคะ ก็ต้องอยากขึ้นไปข้างบนอยู่แล้วอ่ะ แต่ก็มาดูกัน เราจะได้แบบว่าอยู่ห่างๆหรือเปล่า หรือว่าจะได้ขึ้นไปข้างบนด้วย ก็ข้างหลังนะคะ ก็จะเป็นวิวของ Blue City นะคะ ที่เราไปเมื่อวานอะ แล้วก็เขาก็มี zipline เนี่ย ถ้าใครแบบว่าอยาก zipline ก็มาได้นะจ๊ะ แต่เราไม่ดีกว่า <laughs> ก็สนุกดีนะ เป็นกิจกรรมที่สนุก
ป้อมปราการเมรันกาหรือ Mehrangarh Fort ไม่ได้เป็นเพียงกำแพงหรือหอคอยป้องกัน แต่ยังเป็นที่ประทับของกษัตริย์ มีพระราชวังต่างๆ ที่วิจิตรการตาและยังสะท้อนถึงชีวิตความรุ่งเรือง ศิลปะวัฒนธรรมของราชวงศ์ลาซอปัจจุบันนี้ชั้นล่างสุดของป้อมปราการนะคะ เขาทำเป็นพิพิธภัณฑ์ ไว้จัดแสดงสัตราวุธโบราณ เครื่องแต่งกายราชวงศ์ อันนี้ก็จะเป็นกล่องเครื่องสำอางโบราณนะคะสำหรับราชวงศ์เท่านั้น แล้วก็อันถัดไปก็จะเป็นชีชา หรือที่บ้านเราเรียกกันว่าบาลากุนั่นเองค่ะ มีจัดแสดงทั้งเงินตราโบราณสกุลต่างๆ มีเหรียญของอังกฤษด้วยนะคะ มาจากช่วงที่อังกฤษล่าอาณานิคม และห้องศิลปะจิตรกรรม เป็นแบบสไตล์ราชสถาน ภาพส่วนใหญ่ก็จะเป็นรูปของกษัตริย์ที่อยู่ในพระราชวังรวมถึงข้าบริวาร และยังจัดแสดงโชว์เกี้ยวรถม้ายานพาหนะ แสดงเรื่องราวความรุ่งเรืองในอดีตของราชวงศ์ ชั้นต่อไปก็จะเป็นเชชมาฮาวเป็นที่ประทับของกษัตริย์ล้อมรอบไปด้วยกระจกสีสัน แล้วก็ยังมีห้องแต่งตัว ห้องนอนและอื่นๆที่พระราชวงศ์ได้ใช้
ห้องที่เราเดินขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นห้องพักของมหากษัตริย์ มีห้องสัตตาวุธอะไรมากมาย ห้องมีเสื้อผ้าแล้วก็งานศิลป์ต่างๆนะคะ แล้วเราก็มาถึงยอดสุดของปราสาทนะคะ ก็จะเจอวิวเมืองอย่างนี้นะ สีฟ้าทั่วกัน มันใหญ่โตมากอะอาจจะเดินไม่ทั่วถึงนะคะ ต้องขออภัยด้วย แล้วก็ข้อมูลเราอาจจะไม่ได้ไม่ได้เยอะมากนะคะ เกี่ยวกับที่แห่งนี้ก็ต้องขออภัยค่ะ แต่ทุกคนก็ Google เอาแล้วกันเนาะ
ป้อมเมฮากาวถูกสร้างขึ้นในปีคศหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า โดยมหาราชาเราจอร์ทาซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งเมือง Jodhpur และเป็นหนึ่งในผู้ปกครองของราชวงศ์ราซอร์ ป้อมปราการจะตั้งอยู่เนินหินทรายที่เรียกว่าเนินนกแร้ง สูงประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เมตรเหนือระดับพื้นดิน ในตัวป้อมปราการจะเป็นการแกะสลักหินที่มีลวดลายอันละเอียดอ่อน และองค์ประกอบแบบอินโดอิสลามแบบผสมผสาน
เดินยังไงให้ทั่วถึงอ่ะ มันใหญ่มากทุกคนไม่รู้ว่าจะเดินทั่วถึงหรือเปล่า แต่ความอลังการน่ะก็คืออลังการนั่นแหละ แต่เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ความอลังการทำไมต้องมีอีเวนต์อะไรอย่างนี้ หรือว่าเขาจะ renovate ใหม่ เขาทำ renovate ใหม่เราก็เข้าใจได้นะ แต่ถ้าเป็นอีเวนต์อะไรกันมันก็ไม่ควรจะเอามาอยู่ในสถานที่ที่เป็นประวัติศาสตร์สถานที่สำคัญของประเทศปะ เออก็ไม่รู้เหมือนกันนะจ๊ะ แต่ก็ขอให้เป็นการ renovate ละกันนะ แต่สวยมากเลย ดูดิ ดูลายฉลุ งดงามตระการตามาก ต้องใช้คนสักกี่คนถึงจะสร้างอันนี้หมด ว้าว แต่ดูประตูอันนี้สิ คือทุกๆประตูของอินเดียมีความอลังการหมดเลยนะคะ แล้วก็ทุกๆประตูเหมือนมีเรื่องราวเรื่องเล่าอะไรเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ความเป็นมา เป็นงานศิลป์ที่เยี่ยมยอดมาก สวยงามงดงาม แล้วเราก็พิสูจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มันคืออีเวนต์ มันไม่ใช่งาน renovate เสียดายมาก ไม่สมควรจริงๆ โอเค มาเรื่องเล่าประตูต่อจ้ะ บานประตูนี้เราชอบบานประตูอันนี้มากเลย สวยมาก ศิลปะมาก แต่ถ้า แต่ถ้าให้เป็นเครื่องประดับที่บ้าน เป็นบานประตูที่บ้านคงน่ากลัวไปนิดนึงนะจ๊ะ ไม่น่าเชื่อว่าสถานที่สำคัญจะกลายเป็นอีเวนต์อะไรก็ไม่รู้ และเราก็มาถึงทางออกแล้วนะคะ ก็เป็น Craft Bazaar ก็ร้าน gift shop นั่นแหละ ดู เขาก็ขายพวกผ้าสาลี ผ้าซาลอง แล้วก็รองเท้า แต่รองเท้าอินเดียสวยมากเลยทุกคน รองเท้าสวย ไหน ไหน รองเท้าสวยนะคะ แต่เราไม่ ไม่ได้ซื้ออะ ก็เป็นงานฝีมือนะ พวกผ้าต่างๆ อ๋อ I'm I'm from Thailand <laughs> not not Japan. Yeah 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 correct สวัสดีค่ะ โอ้โหน่า หมายความว่าคนไทยก็มาที่นี่ด้วยนะ แต่เขาอะแต่หลายๆคนนะบอกว่าเราเป็นคนญี่ปุ่น เพราะว่าเรามีกล้องไง ส่วนใหญ่คนไทยหรือว่าคนถ้าอะไรจะไม่ค่อย vlog กัน แต่คนญี่ปุ่นนะ vlog กันเยอะ อืม เดี๋ยวมาอีกส่วนหนึ่ง แบบคล้ายๆวัดแต่ทุกคน ก็น่าจะเป็นวัดแต่แหละ ก็จะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าจะมีเทพองค์ใดที่เขานับถือบูชานะคะ แต่ส่วนใหญ่คนที่นี่ก็จะนับถือพระพิฆเนศนะ เพราะรูปปั้นพระพิฆเนศอ่ะจะอยู่ตรงประตูบ้านเกือบทุกหลังเลยอะแบบว่าเป็นเล็กๆ ช่องเล็กๆ ตรงประตูนะจ๊ะ ก็มาดูกันว่าเขานับถือเทพองค์ไหนกันนะ Excuse me, not allowed, ma'am. Not allowed to take video in there.
Too late now. You've done it right.
อืม
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับนครแห่งสีฟ้าเมือง Jodhpur เมืองนี้ข้อมูลเยอะเล่าวันหนึ่งก็ไม่หมดค่ะ ถ้าทุกคนสนใจก็ไปตามหาอ่านได้ใน Google นะคะ ข้อมูลละเอียดยิบเลย ผิดพลาดประการใดออกเสียงอันไหนผิดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราหน่อย การผจญภัยในรัฐราชสถานในประเทศอินเดียของเรายังไม่หมดเพียงแค่นี้ vlog หน้าจะเป็นที่ไหนช่วยติดตามด้วยนะคะ